ว่าไอ้ไหลเนี่ยถูกศาลลงนะคะพี่น้องคะเอาตรงๆนะ ถ้าพูดแบบ ไม่เข้าข้างใครออกข้างใครก็เห็นใจก็ให้กำลังใจจริงไหม ไม่ใช่ว่าเราไปจงเกลียดจงชังนะพี่หนูนาเนี่ยคือเห็นต่างก็ออกมาพูดแต่ก็เห็นใจแหละแพ้ แต่ถามว่าแพ้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคน เนาะสำหรับ พี่หนูนาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ มันมีแพ้มีชนะ เพราะมันขึ้นอยู่กับหลักฐาน ว่าหลักฐานใครจะแน่นหลักฐานใครจะเหนือกว่าหลักฐานใครจะเด็ดกว่าจริงไหมคะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
เดี๋ยวพี่หนูนาจะบันเทิงให้ฟัง แล้วก็ร่วมกันออกความคิดเห็นนะบรรลัยอย่างเดียวค่ะ พี่หนูนาไม่อยากพูดล่วงหน้าแต่เชื่อพี่หนูนาเถอะ เราคือท่านผู้ชมบรรลัยอย่างเดียว บรรลัยเพราะอะไร เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอไงคะทุกคน แป๊กหวัดดีจ้า ออกความคิดเห็นกันได้นะคะ แต่อย่าพาดพิงเอ่ยชื่อบุคคลที่สามเราต้อง save ตัวเอง เราต้อง save ตัวเราเราต้องรักตัวเราเราอย่ามารักคนในโลกโซเชียลเพราะถ้ารักคนในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยให้ใจเขาแล้วถ้าเกิดคดีความไม่มีใครช่วยใครได้ เป็นห่วงเป็นใยทุกคนระมัดระวังตัวเองด้วยค่ะ พูดได้แต่อย่าเอ่ยชื่อบุคคลที่สามเราต้องใช้คำพูดที่เลี่ยงชื่อบุคคลที่สาม นั่นหมายความว่าเราต้อง save ตัวพวกเราเองนะคะ สวัสดีทุกคนบุญมาพี่ สุวิมล หลายๆคนที่พี่หนูนายังไม่ได้ทักนะคะพี่หนูนาเห็นทุกคนบางคนก็อ่านไม่ออก เชื่อพี่หนูนาเถอะค่ะ กฎแห่งกรรมมีแต่จะบรรลัยไม่ใช่บันเทิงนะ มีแต่จะบรรลัยไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อย่าลืมคนแพ้ มันจะต้องเจ็บปวดพี่หนูนาอาจจะลวนนิดหนึ่งคนที่แพ้มันต้องเจ็บปวด แล้วมันก็ต้องแค้นฝังใจจริงไหมคะ ไอ้คนที่ชนะอาจจะลันล้าได้ไม่นาน เพ้อเผลอนะทุกคน แรงจูงใจอาจจะไม่ได้ต่างกับตุ๊กตุนนะเชื่อพี่หนูนาไหมใครเห็นด้วยกดหัวใจมาค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่อันนี้เราไม่ได้พูด เราไม่ได้รู้ล่วงหน้าเราไม่ได้มโนแต่เราออกความคิดเห็น กันได้สำหรับพี่หนูนานะ มันอาจจะเป็นไม่แน่นะทุกคนมันอาจจะเป็นแรงจูงใจเหมือนตุ๊กตุน มีแต่ บรรลัยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คนที่ชนะ คนที่จะสะใจคนที่จะชนะ ไม่ใช่พี่น้องคู่นี้ ไม่ใช่ครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้มีแต่หายนะ ครอบครัวนี้มีแต่บรรลัยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่คนที่จะได้ความสะใจ คนที่จะหัวเราะเยาะเย้ย คือใครคะ ใครคะทุกคน อัปปีจังไร เพราะมันประกาศอยู่ตลอดเวลา ตระกูลพวกมึง ใช่ค่ะ น้องอำนาจ ตระกูลพวกมึง กูเกลียดตระกูลพวกมึง กูจะทำให้พวกมึงไม่เหลืออะไรเลย กูไม่ละเว้นสักตัวหนึ่ง นี่คือสิ่งที่นางบาน จะเป็นคนสะใจ แต่ครอบครัวนี้จะบรรลัยทั้งครอบครัว เชื่อพี่หนูนาเถอะค่ะ พี่สาวของไอ้จ้อนก็ตกเป็นเหยื่อ คิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าตัวเองมีความสามารถ คิดว่าตัวเองหลอกใช้คนอื่นได้ พี่หนูนาขออนุญาตมัดรวมสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย พี่สาวไอ้จ้อนก็คิดว่าตัวเองฉลาด ยืมปากคนอื่น ทำร้ายคนในครอบครัวตัวเองได้ แล้วก็หัวเราะเยาะเย้ยได้ จริงไหมคะ แต่อย่าลืมนะคะ บรรลัยอย่างเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งไอ้จ้อนชนะคดีก็เหมือนกัน ไอ้จ้อนก็จะสะหมกสะใจแบบนี้แหละ แต่แล้วเขาได้อะไรคะ ได้แน่นอนค่ะ ได้แรงจูงใจค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ได้แรงจูงใจที่สิ่งที่เราไม่คาดคิดมันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะอะไรคะ เพราะมันถูกกดดัน คนชนะหัวเราะเยาะเย้ย คนชนะลิ้วล้อออกมา เยาะเย้ยถากถาง ไอ้คนแพ้ก็จะเก็บความแค้นเอาไว้ในใจ ใช่ไหมคะ แล้ววันหนึ่งถ้าไอ้คนที่มันแพ้มันชนะขึ้นมา ถ้าน้องชายมันชนะมันก็ไม่ต่างกับพี่สาวมัน เพราะทุกคนมี FC เป็นของตัวเอง พอมันชนะพี่สาวมันปุ๊บอันนี้เปรียบเทียบถ้ามันชนะ ฝ่ายที่อยู่ตรงฝ่ายที่ให้กำลังใจเป็น FC ของน้องชายมัน ก็จะออกมาก็โหมโรงไม่ต่างกัน แล้วไอ้คนที่มันแพ้มันก็จะถูกกดดันเก็บกดเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> แล้วทีนี้มันจะเกิดแรงจูงใจ สิ่งที่เราไม่คาดคิด ใครเห็นด้วยขอหัวใจค่ะ อย่าลืมกดไลค์พี่หนูนาด้วยนะคะ เป็นกรรมที่มีส่วนให้พี่สาวและพี่เขยได้รับแน่นอนค่ะ กฎแห่งกรรมไงคะพี่หนูนาบอก ครอบครัวนี้ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ มีแต่จะบรรลัยไปเรื่อยๆ ถ้ายังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้ายังคิดว่าอยากจะเอาชนะ อยากจะ เอาชนะซึ่งกันและกัน ไม่มีใครยอมใคร แล้วคิดแต่ว่าตัวเองฉลาด มีพรรคมีพวก มีพวกพ้องทั้งสองฝ่าย แล้วดูสิคะ ศาลลงคดีหมิ่นวันเนี้ย ก็ให้กำลังใจเจ้านะ ถามว่าความรู้สึกเราเราก็สงสารมันแหละ ใช่ไหม ทุกคนมันไม่คิดหรอกว่ามันจะแพ้ ในเมื่อทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่มันอยู่ที่หลักฐาน ใช่ไหมคะทุกคน กดไลค์พี่หนูนาด้วยนะคะ ทุกอย่างไปสู้กันในชั้นศาลพี่หนูนาถึงได้บอกไงคะ คุณจะพูดยังไงก็ได้ อยู่ในโลกโซเชียล คุณจะออกมาบันเทิงยังไงก็ได้ แต่โลกแห่งความเป็นจริงเวลาคุณไปสู้กันในชั้นศาลน่ะ เอาแต่ความจริงขึ้นมาพูด เอาแต่หลักฐานขึ้นมาหักล้างซึ่งกันและกัน มัดรวมค่ะ สวัสดีจนถึงแม่ณฐาดีด้วยนะคะ เอาหลักฐานขึ้นมา มาสู้กันในชั้นศาล แล้วคดีหมิ่น คดีหมิ่น คำว่าคดีหมิ่น มันอาจจะเป็นแรงจูงใจ ทำให้ ไม่อยากจะพูดไปล่วงหน้านะ แต่พี่หนูนามองแล้วมัน ก็ไม่อยากให้มันถึงวันนั้น แล้วก็ไม่อยากให้มันมีวันนั้น เพราะวันแบบนี้พี่หนูนาเคยเจอมาแล้ว เคยเจอมาตอนไหนรู้ไหมคะ ถ้าพี่หนูนาพูดแล้วพี่หนูนาทุกคนจะบอกว่าทำไมต้องเอามาดีรันอีกเรื่องมันผ่านมาแล้ว แต่จะดีรันให้ทุกคน เห็นภาพเหมือนปัจจุบันนี้เลย เหมือนปัจจุบันนี้เลย นะ